ดีวันอังคารนะคะ มาแอบดูคุณยายขายของค่ะ คุณยายขายดีไหม
ขายดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขายดีใกล้หมดแล้วค่ะ วันนี้ฝนตกกลางร่มฝนตกแต่เช้า มาแอบดูคุณยายก่อนไปทำงาน วันนี้มีออเดอร์เพิ่มนะคะ ไม่ได้ถ่ายตอนทำขนมวันนี้เหลือ6กล่องกี่โมง 7:40 7:40เดี๋ยวอีก15 นาทีก็ไปทำงาน วันนี้ฝนตกนะคะ ฝนตกปล่อยๆฝนตกแต่เช้าขายได้เรื่อยๆนะคะ ลูกแม่ค้าก็ตามตลอดสวัสดีจ้าย่างไหมท่าน ไหมท่านจ้ายังคะ ตัวอะไรคะ
ขายค่ะ
ฝนตกนะคะ ฝนตกปล่อยๆก็ยังขายนะคะ ขายเรื่อยๆค่ะ เหลือ6กล่องนะคะ เหลือ6กล่อง พริกเผา หมูหยอง ไข่ดาวปูอัด ไข่ดาวแฮมชีสนะคะ ทูน่าไส้กรอก ค่ะ ทูน่าไส้กรอก2กล่อง ค่ะ เดี๋ยวนี้ก็ขายข้าวเหนียวไก่นะคะ
อย่าวิ่งลูก
4กล่องแล้วนะคะ ใกล้หมดแล้วค่ะ เดี๋ยว8 โมงแล้วนะคะ เดี๋ยวไปทำงานก่อนนะคะ ให้คุณยายขายต่อ คุณยายก็เหลือไก่4กล่องนะคะ ค่ะ ไปแล้วนะแม่ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ